City 1.0 RS Turbo สีดำหล่อๆคันนี้เลยครับ มีเข้ามาเรียบร้อยแล้วได้ชุดแต่งจัดเต็มนะคะ มาดูกันเลยนะสำหรับคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาเป็นรถปี 21 นะคะไมล์แค่120,000ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจชุดแต่งเต็มๆหล่อๆพร้อมใช้งานนะ มาเอาคันนี้ไปเลยสำหรับคันนี้เนี่ย พี่ๆดูได้เลยฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานนะ อันนี้อาจจะมีริ้วรอยบ้างยังไม่ได้เก็บงานเนี่ยค่ะเดี๋ยวรถจะต้องไปเก็บรายละเอียดเก็บสีเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็ซักเบาะซักพรมนะ สปาโอโซนนะคะ พี่ได้รถสภาพเหมือนใหม่แน่นอนนะคะ อันนี้มีริ้วรอยบ้างนะคะ ผ่านตานะ ไฟหน้าคันนี้เป็น Full LED แบบนี้เลยครับกระจังด้านหน้าคล้ายๆรังผึ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านขวาติดด้วยคำว่า RS นะคะ สเกิร์ตรอบคันสำหรับคันนี้นะ โอ้โห สวยๆ แบบนี้ ส่วนป้ายทะเบียนลำพูนเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้นะคะ เนื่องจากว่าทางบริษัท Thorauto จะต้องโอนเข้าเป็น รถเป็นชื่อของบริษัทก่อน ถึงจะเปลี่ยนเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพให้นะคะอ่ะสำหรับฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานสวยๆ แบบนี้เลยนะพี่นะ เหลือแค่เก็บงานเล็กๆ น้อยๆพรบภาษีต่อให้เรียบร้อยแล้วรอบคันแล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วดำมืดสนิททั้งคัน เห็นป้ายไหมรถเข้าใหม่นั่นเองนะ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับล้อได้เป็นล้อ two-tone ปัดเงาแบบนี้นะพี่นะ ล้อเดิมล้อแท้ดิสล้อ ดิสเบรกครบ4ล้อนะครับสำหรับคันนี้นะได้เป็นขอบ 16 ซุ้มล้อโป่งๆ โล่งๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถสีดำสนิทนะคะแล้วก็พับปรับแบบไฟฟ้ามีกันสาดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้ว พี่ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะคะ สำหรับมือเปิดได้เป็นลาย Kevlar แบบนี้เลย ระบบ keyless นะคะสำหรับคันนี้นะหนูแจ้งแล้วนะว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ซักเบาะซักพรมยังไม่ได้ปรับสภาพตัวสีเพิ่มเติมนะคะเบาะภายในได้เป็นเบาะผ้าสีดำกับตัดด้วยหนังนะพี่นะเบาะอาจจะมีเลอะๆบ้างนะแต่ว่ายังไม่ได้ซักนั่นเองนะคอนโซลด้านหน้ากว้างๆนะแต่พวกนี้ไม่มีปัญหานะพี่มันซักได้นะมันซักออกนะคะได้สภาพสวยๆเหมือนเดิม 100% อ่ะสำหรับ หัวน็อตเสา A นะน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับ จุดแต้มสีในแต่ละจุดอยู่ครบเลยนะคะปะโครงสร้างเพิ่มเติมดีกว่าสำหรับโครงสร้างคันนี้ นะคะเดิมโรงงานเม็ดดอทเม็ดอาร์คชัดๆแบบนี้เลยนะคะถ้าพี่มองหารถใช้งานเท่ๆนะคะ 499,000 บาทนะคะ Honda City RS 1.0 Turbo นั่นเองอ่ะเสา B ค่ะน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะคะแผ่นเพจอยู่ครบนะ ไปด้านท้ายกันต่อ สำหรับด้านผู้โดยสาร โอ้โห พี่หนูว่าคันนี้นะ ราคานี้แล้วก็ได้ชุดแต่งเต็มๆแบบนี้เบาะกว้างแบบนี้เลย legroom กว้างมากเลยนะคะ สามารถนั่งได้สบายๆ scuff plate นะ ยางสวยๆ อย่างนี้เงาๆอยู่เลยนะ ฝาถังน้ำมันได้เป็นลาย Kevlar แบบนี้ด้วยนะคะ สวยๆเลย สำหรับด้านท้าย นะคะ ได้เป็นไฟท้าย multi-reflector นะ มีรุ่น City อยู่ด้านซ้ายแล้วด้านขวาเป็นรุ่นแล้วเป็นออปชัน RS นะคะ ได้ออปชันแน่นๆอย่างนี้แหละสเกิร์ตรอบคันสวยๆอย่างนี้เลย เซ็นเซอร์ท้าย 2 จุดนะคะ มีกล้องมองหลังเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะ ไปเดี๋ยวหนูเปิดชมด้านในสักนิดหนึ่งสำหรับท้ายสำหรับด้านในท้ายสัมภาระนะคะ มีแผ่นยางรองนะคะ ตรงรุ่นนะซิตี้สวยๆแบบนี้สักหลาดสภาพสวยๆใหม่ๆ จุของใส่กระเป๋าเดินทาง สัมภาระต่างๆ ได้แน่น ๆ เลยนะคะสำหรับคันนี้นะหัวน็อตต่างๆ เดิมแท้โรงงานนะ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลยสักจุดนะคะพี่คะ สภาพกริบๆแบบนี้เลย นะคะพี่ๆอ่ะหนูปิดก่อน กระจกเดิมแท้โรงงานนะคะพี่ๆคะ ดูสัญลักษณ์ Honda ด้านซ้ายแบบนี้ เส้นไลฟ้าชัดๆนะครีบฉลามมีอยู่ด้านบน มาค่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ สำหรับฝั่งนี้ก็สวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะคะ เพดานนะคะ ไม่มียันไม่มีเจิมอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ สภาพเนียนๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวหนูพาไปดูฝั่งคนขับแล้วก็ไปดูโครงสร้างกันต่อ แล้วก็ไปดูเครื่องยนต์ดีกว่าพี่ปะ สำหรับพวงมาลัยได้เป็น 3 ก้านดีไซน์สปอร์ตแบบนี้นะคะ multifunction เลยนะพี่ ปุ่ม push start อยู่ด้านขวานะคะสำหรับคันนี้นะ หน้าจอกลางนะคะ ได้เป็นขนาดใหญ่เท่า iPad เลย เป็นระบบทัชสกรีน แอร์ออโต้นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ ชุดเกียร์นะคะ เป็นลาย Kevlar สวยๆ แบบนี้นะพี่นะ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูดีกว่าว่าเลขไมล์เท่าไหร่ แล้วก็ดูหน้าปัดเรือนไมล์กันด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ แป๊บหนึ่งนะคะกุญแจอยู่ด้านบน เดี๋ยวเราสตาร์ทรถดูกันสำหรับคันนี้ โอ้โห ชึ่งเดียวติดเลย เป็นไงล่ะหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยสวยๆ แบบนี้เลยพี่จ๋านะ เลขไมล์อยู่ที่ 121,397 เท่านั้นเองนะคะ แล้วหน้าจอทัชสกรีนที่หนูพูดไปเมื่อกี้นะ โห สวยเลย นะคะ ใช้งานได้ตามปกตินะ Bluetooth Apple CarPlay แอปพลิเคชันต่างๆ ได้นะคะอ่ะ แอร์ออโต้ที่หนูว่านะ สวยๆ นะพี่นะ โดยรวมนะ คันนี้หนูว่าสวยมากๆ กับราคา 499,000 บาท แล้วได้ไมล์ แค่120,000นะเป็นรถปี 21อ่ะปะเดี๋ยวเราไปชมตัวเครื่องยนต์นะคะแล้วก็ห้องเครื่องดีกว่าว่าสภาพเป็นยังไงบ้างไปครับ ที่หนูเอ่ยไปลืมพาชมหัวน็อตต่างๆครับผมหัวน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับจุดแต้มสีอยู่ครบเลยสำหรับเสา A ถัดมาที่เสา B น็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับแผ่นเติมลมยางมอก.มีครบ นะครับสำหรับคันนี้นะพี่ๆจ๋า หล่อขนาดนี้ไปรับน้องไปดูแลหน่อยหรอครับนะเดี๋ยวหนูพาชมตัวโครงสร้างเพิ่มเติมนะคะเม็ด dot เม็ดอาร์คชัดๆนะพี่นะแล้วไม่มีแบบตะเข็บไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะ ได้เลยคันนี้ สภาพสวยๆแบบนี้นะอย่าพลาดเลย ป่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ ปรับตัวเครื่องยนต์จัดมาให้เรียบร้อยหนูเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบคันนี้นะพี่นะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะจุดแต้มสีในแต่ละจุดครบถ้วนๆแบบนี้พี่จ๋าพร้อมใช้งานเลยคานด้านหน้าคานเดิมคานแท้โรงงานหมุดไม่มีขยับน็อตไม่มีขยับสักจุดนะคะ ดูสิโอ้โหสภาพสวยขนาดนี้นะคะพี่ๆขาฝากระโปรงเดิมโรงงานนะแผ่นฉนวนกันความร้อนมีครบนะคะอาจจะเลอะเทอะไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็บาร์โค้ดเดิมโรงงานนะคะสำหรับคันนี้เม็ด dot เป็นอาร์คชัดๆแบบนี้เลยพี่ๆหนูขออนุญาตแจ้งค่าตัวน้องอีกทีนะคะสำหรับ Honda City 1.0 RS คันนี้นะ499,000 บาทเท่านั้นเองนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจนะติดต่อสอบถามเซลล์แอร์ได้เลย 064-662-2996 นะคะวันนี้ขออนุญาตลาไปกับคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมีรถเข้าใหม่มีรถมาอัปเดตนะคะหนูลงทุกวันเลยนะฝากพี่ๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะสวัสดีครับ